ฮัลโหล สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ Channel คนเก่าคนเดิมนะพี่น้องเด้อมือนี่นะครับผมกับรอบดึกบ้านนอนพี่น้องบ้านนอนมาเบิงพนักงานล้างห้องครัวนะครับผมทำความสะอาดห้องครัว clean ห้องครัวครั้งใหญ่เพราะว่าเออเน่ามากนะครับผม อ่ากล้องก็ต้องถ่ายคลิปก็ต้องตัดลูกค้าก็ต้องคุยผู้จัดการก็ต้องเป็นห้องน้ำก็ต้องล้างให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ
ครับ
เออ
ล้างเบิดเลย
ป้าฉันมากันนี่
ฮะ
อันนี้แหม
โอ้ มันคือโพเหรอวะเนี่ย
คือเรียมาจังสีแต่หนูก็จะตัวซาแทบอกแฟนคลับซื้อให้ไหมแม่
มีบ้านยืมเข็มขัดครับ
อือหืออันนี้ล้างห้องครัวเหรอตุ้ย
แม่นครับ
ทำไมถึงได้ล้างอ่ะ
ล้างกับพี่เอว่ากันล้างเบิดเลย
โอ้
มันฝุ่นหลายไอ้สร้างเขาเจ้าไม่เห็นเรา
ล้างห้องครัว
ไม่พอล้างตู้เย็นวะทั้งหรอ
ฮะ
ไม่พอล้างตู้เย็นวะทั้งหรอ
แม่ปอล้างตู้เย็นน้องตุ้ยล้างห้องน้ำ ลำบากลำบนหลายเป็นพนักงานพยาบาลฟินแลนด์นี่โอ้ยมันใส่ทุกอย่างเลย ตั้งแต่หัวจะรถเท้าตั้งแต่บ้านจะรถรถรถก็ได้ล้างบ้านก็ได้ถูห้องน้ำก็ได้คัด
เย็นรวดครับ
ฮะ
เย็นไปรวดจะไปอย่าง
เฮ็ดไปย่าน
หาเบียร์ไปเลยนะ
อันนี้คือระวังปลั๊กไฟนะลูก
ฮะ
ปลั๊กไฟใกล้ๆมือไหนมันน่ะนะ
ระวังอยู่มัน
อย่าเอานิ้วแหย่เข้าไปนะมันจะดับแนว แนวจะไม่ยัง
หลอนมั้ยล่ะ
อะ
หลอนมั้ยล่ะ
หล่อน
หลอน
สะอาด อย่าว่าหล่อนอย่าง
ภาษาอีสานหลอน
ถู เช็ดน้ำล้างพี่น้อง เทศไปไหม อันไหนพันแล้วเทศไปพี่น้องเนาะพอน้ำล้างแล้วบัดนี้
ห้องน้ำบ่ได้ล้าง ล้างครัวก่อน
วันว่างๆไงพี่น้องไม่มีงานแบบไม่มีงานวันนี้วันหยุดเราก็ล้างห้องน้ำไปเลยนะจ๊ะ
ล้างให้
ห้องครัวกันดอก
ล้างให้เฮียนนำบ่
นะ
ล้างให้เฮียน
ในเฮียนไม่ต้องในเฮียนสวยอยู่เพราะว่าในบ้านเรา เป็นโทนแบบนี้พี่น้องดูสิ อันนี้คือในบ้านของพวกเราเออ อันนี้โซนของครัวเย็น โซนครัวเย็นโซนครัวเย็นโซนครัวเย็น โซนครัวเย็นตา เหลือถ้วยอีกกองใหญ่เลยตุ้ยทำไงดี
เดี๋ยวพี่เอเราจัดการ
<laughs> ยังกว่า
พี่เอเราเราจะจัดการเอง
อ๋อเนื้อตุ้ยสีล่าง
ไอ้ผมล้างไงได้ล่ะ
เดี๋ยว
ล้างผมล้างแต่ปอหา
เปียกบนแล้วพี่น้องบนในหนังสารมาอ๋อ
บ่บ่เปียก
เอฟซีก็ได้สีบนไหนพยานฟินแลนด์มาแซนของตุ้ย ดูตุ้ยบ้างเลยค่ะนะ
โอ้ยเราบ่ได้ใส่ดอก
เอาคือมองหนังสั่น <laughs> แล้วบอได้ใส่ดอกคิดเองแต่ว่าเพิ่นบอกมันซื้อ
แม่นครับ
เอาข้อเราไม่ดูข้อเรามือนี่ใช่หรือบอก
ถ่ายคลิปแล้ว
อืม
ว่าคนเบิ่งสามหมื่นกว่าล่ะ
ใส่กล่องพยานที่แรกเนาะ
แม่น
โอ้บอลมีคายืมกล่องบอล
เพราะว่าจนได้มีโทรศัพท์เพียงเดียว
โอ้ยมึงมาจนอีหยัง อย่าหาว่าจนมันจะสมพรปากรวยก็ว่ารวยรวยไม่รวยหรอกอาจจะบอกว่า
ทีนี้เงินล้านอยู่
เออสิมีงานลานอยู่
เฮ็ดงานอยู่เนี่ย
กระแจพยาบาลแสนหนึ่งอีกโอ้ยดีใจด้วยเนาะ
ทีนี้เงินล้านเที่ยแรกในชีวิตอยู่นี่แหละ
แม่นบอ
อยู่บริษัทผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จำกัดนี่
โอ้ยดีใจด้วยเนาะที่พนักงานมีเงินล้าน แล้วพนักงานกับสิแบงไงแสนหนึ่งดีใจบักคักเลย แถมบอกเงินเดือนเดี๋ยวนะคนผมมีเงินล้านแล้ว โอ้ยเมื่อยใจได้พี่น้อง นั่นแหละ แต่รอบดึกหาทุ่มแล้วก็ต้องทำสะอาดนั่นนี่เห็นบ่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 นี่
เยอะขึ้น
เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ เออ
ข้างบนไหมล่ะข้างบน
ห้องครัวเราก็จะรกนิดนึงแต่ว่าโซนนี้เราก็เพิ่ง เราเพิ่ง clean เราต้อง cleaning ใหม่ทุกคนเพราะว่าเพราะว่าห้องนะครับผมเอ่อ เอ่อ built-in แล้วมันต้องแบบว่า เฮ็ดทำความสะอาดที่เขาแบบว่าเฮ็ดฝุ่นเฮ็ดหยังสกปรกไว้พี่น้อง
Big Cleaning
big cleaning นึกว่า big car care
ทำความสะอาดครั้งยิ่งใหญ่ ที่ได้
มันต้องคุ้มนะพี่น้องเอ้ยจ้างตั้งเดือนละสามพันหาเนาะสิบอกคุ้มยังไง
เดือนละสามพัน
เออ จ้างไปสามพันหา สิบ่คุ้มค่าจ้างค่าตัวสามพันหาสิมากุกกูอีมารุกุกูไปแล้วหนู
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าสิให้โบนัสอยู่ละสิ้นปี
ฮะ โอ้ยตึกแหวนมึงตลอดนะเนาะตั้งแต่มึงอยู่นี่เดือนแรกมึงก็ได้แล้วอัน
ได้แหวนเด้
อัน ได้แหวนบ้านได้เห็นงานอยู่ก็ได้แหวนทองคำหรอเออ
ได้แหวนแล้วมาได้ทอง
ได้ทุกอย่างหันแล้วมาอยู่นี่ได้ทุกอย่างพี่น้องอืมไม่ได้ตะขี่ ว่าขี่อะไรอยู่ว่าขี่เขายิ้ม
ได้ทองปุ๊บผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็สิดาวน์รถให้นะพี่น้อง
ฮะนั่นปากกันนี่ปองไล่คุยแล้วให้แฟนคลับได้คุยแล้ว แฟนเขาเขาให้เมนอยู่ว่าให้เพื่อนแฟนดาวแล้วให้น้องตุ้ยหน่อยพะนะโอ้สีดาวให้ยุให้เฮ็ดยอดให้จักยี่สิบล้านก่อนเดือนนี้เนาะปีนี้ปีนี้เนาะตุ้ยนี่ต้องถ่ายต้องถ่ายโฆษณาให้พี่ว่าไปเรียนปีนี้ถึงยี่สิบล้านถึงจะดาวให้
ได้
ดาวอะไรนะฟรีดาวไม่ใช่บอก
ฮะ
เขาฟรีดาวด้วยคุณมือนี่หนูเขาไม่ได้ใช้เงินดาวด้วยหนูดาวให้ยุนั่นเนี่ยล่ะ
โอ้ยล่าสุด
เดี๋ยวสิคีนมองนี่อยู่มองกัน สิ่งมองยังสิว่าสิบ้างไมโครเวฟอันใหม่ อันนี้ก็ล้างบ้านพี่น้องล้างบ้าน ห้องครัวนี่เขาบ่อะไรอันเฮ็ดมันก็เลยเป็นให้พี่น้องแต่ว่ามุมนี้สวยพี่บ่เนี่ยพี่เบิ่ง มุมนี้สวยไหม สวย
พุ่งเลยมองออกไปนี่นะ
มองไปแต่โทรศัพท์สวยนะ เหมือนแบบ
ถือแก้ว
บ้านฝรั่ง
บราย
แก้วไวน์อะไรเงี้ยแต่เราไม่ดื่มหรอกเราเป็นคนอามาทำโม
กินได้เหล่าขาวดิ
กินไหม
กินได้เหล่าขาว
กินยังก่อน
เหล่าขาว
กินแต่เหล้าขาวพี่น้อง กินแต่เหล้าขาวโอ้ยไม่ดื่มเพราะว่าเป็นเป็นคนไม่ดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่าเราเนาะมีเป็นเป็นคนของสังคมเราไม่ดื่มแต่แบบดารา อืมจะไปกินอย่างพี่น้องเอ้ยแนวหล่อมากอยากกินนม กินผักขนมขนมต้มกินอะไรเงี้ยออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนอนดึกก็ไม่ได้นะ อืม
เปล่า
เอาไม่ใช่กระตุ้ยคือดูดอองสั้น
อ๋อมันแหน่นหมุน
หมุนบ่เนี่ย
เปล่าไอ้ตัวตัวอันข้างใน
บ้านนี้มาเบิ่งสร้างแต่งหน้าพี่น้องมาดูช่างแต่งหน้าว่า ทำอะไรพี่น้องเพราะว่าข่อยใส่ทุกคนเด้อืมสิมาอยู่ซื่อๆบ่ได้เด้พี่น้องอย่าให้เบิ่งไปนึงนี่คือจังสร้างแต่งหน้านี่เขาก็บ่ได้ให้อยู่ซื่อๆเด้พี่น้องเขาก็ใส่ล้างตู้เย็นพอได้พี่น้อง ใช้ล้างตู้เย็นด้วยอืม
มาไม่ทันเมื่อกี้เนาะ
เกือบ อะไรนะแม่
ล่มคนอยู่ทางดังเบียบรถ
เจ๊
เมือน
มันบาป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  อันใดที่เคยเฮ็ดไว้กับ ไปขอโทษเพิ่นเด้อ
เออ ต่อไปจะไม่นอกใจแฟน
อะไรนะ ต่อไปจะไม่ต้องใจแฟน สร้างแต่งหน้าเขาก็จ้างมาแล้วแต่ว่าเขาก็ให้คุ้มพี่น้องสิมาแต่งหน้าซื้อไปได้พี่น้องเขาก็ต้อง อ่า ใส่มันสุดพลังเพราะว่าเพิ่นแต่งหน้ามือละแปดพันเนาะ
แต่งหน้าแล้วเหรอ
ไม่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  แต่งหน้ามาละแปดพันผลนะไม่ปอนอ่ะ ภาษาแต่งสวยงามมาซื้อจะมาแต่งแพงอย่างกันเนี่ยเถอะ นาริตะนอนดึกจังเลยจ๊ะ ทำไมนอนดึกจังเลย
หนูไม่ง่วง
หนูคุมงานจ้าคุมงานคนหลังของน้ำจ้าโอเคจ้ะ ไปนอนแล้วนะตาฝันดีตา
bye bye
ฝันดีนะตา
bye bye ฝันดีนะคะ bye bye
ขึ้นบ้านละอืม
ไปนอนแล้วนะคะพี่เอ bye bye ค่ะ good night นะคะ
คุณยายพาไปนอนแล้ว
ไปหลังนู้นเลยจ้า
good night นะคะไปนอนแล้วนะคะ bye bye
โอ้ยบังตัวพุ่ง
แม่มารับแล้ว แม่มารับแล้ว
ใครจะไปกับแม่ใครจะไป
แม่มารับไปนอนแล้ว
กับแม่
แม่มารับหนูไปนอนแล้ว bye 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 good night จุ๊บจุ๊บไปดีใจนะคะคนสวย
แอดมินกับใส่ดิพี่น้องเพราะว่า จ้างเดือนละสามปัญหากับตองกับครูเพื่อนกันพวกนี้ ตะกี้ มันอย่างกระตุ้ย
ใครจะกินข้าวอีกไหมอาจจะเอากลับบ้านเอาไปอุ่นพรุ่งนี้
ค่ะ
พี่ตะกี้เราเห็นงานเฮ็ดแอดมินเราเงินเดือนเจ็ดหมื่นหาแล้วมาอยู่กับพี่เผาได้หาปัญหา จะคิดถึงและคิดผิด
ไม่ได้เกี่ยวเงินเดือน
ไม่เกี่ยวกันเดือนใช่ไหม
เข้ามาเลี้ยงหลาน
เขามาเลี้ยงหลานตะกี้แต่เจ็ดหมื่นหามาเฮ็ดอยู่ได้เฮ็ดอยู่ในหาปัญหาพี่น้องซื้อกินเองพอ
เดี๋ยวพ่อหาลอยบ่
รูปพร้อมเรื่องเธอเรื่องเธอเรื่องเธอใจพอเองพร้อม รูป
จากบ่
รูปทั้งอือทั้งโจอาก
โอ๊ยนี่ยี่ห้อนี่ละแตกเลยมึง
ก็ฉันบอกแล้ว มันยี่ห้อเดียวกันจ้าฉันซื้ออันที่ฉัน
อันนี้กูมีลูก
เอามันกำลังอ่านติดบ่ติดเมีย
เอามันเป็นรูปสลักเกี่ยวบ่
ไม่
เพราะเขาว่ามีลูกอย่างเลย
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
อันสีน้ำเงินนั่นอันนั้นก็ดึงออกคือกันใช่ไหมน้องตุ้ยเนาะ
แม่นอันมันมันเป็นสีน้ำเงินแต่อันนั้นเขาแกะออก
เออเบาๆนั่น
เอาที่แอบไปยืมเงินมาหน่อย
แม่นครับคิดว่าคือกันอยู่
กะ อันเดียวกันเลยจ้าขอเบิ้งได้หรอขอเบิ้งเหรอ
มันซื้อโลตัส
อันเดียวกันเป๊ะ
บอซื้อเอ็มเค
โอ้ย เคโอ
ตำรวจที่จับ
เอ็มเค ตัดออกแค่
ไปนะจ๊ะเด็กๆ
โอ้
ไปนอนเลยเนอะบ๊ายบาย
ครับผมเจอกันพรุ่งนี้ครับ
บ๊ายบาย See you tomorrow สั่งดิ
คนนี้ต้องไม่ยอมนอนเนี่ยคนนี้ต้องไม่ยอมนอนเนี่ย
บ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกัน
บ๊ายบา ย
ตา
ชงนมเห็นไหม เอาชงนมเห็นไหมเร็ว
โอเคตา เดี๋ยวเข้ามาทำไหมเนาะค่ะเนาะ โอเคพี่น้องกันนอนหลับฝันดีพี่น้องเด้อนอนหลับคอยได้เงินหมื่นนอนตื่นคอยได้เงินแสน แม่นอีหยังระบาดนี่ล่างตู้เย็นนี่ซื้อขึ้นเจ็บหลังเจ็บเอวยาย
ก้นขี้ทาง
โอ
มันเมื่อละปึ๊บโหลดว่าเฮ็ดบาปผู้เฒ่าให้
้ เท่าแล้วเท่าเลยเนาะคือเขาว่าไอ้ดีเนาะ
บ่เด้อบ่เฒ่าเด้อ
เท่าใต้เท่าใต้แขวเอวยังอยู่ดีดิ
เดี๋ยวตอนนี้เครียดอยู่ <laughs> แอลนะ
เอาแม่กลัวรักแร้เหรอ
ไม่ได้โกนมันขึ้นแค่นี้
อ๋อเหรอสาธุไม่น่าจะขึ้นเป็นตอเลย
ตลอดเลยนะ
คนขาแม่ก็เดียวดีนะเลียเนียนดีนะ
ไม่ตอนแรกมันหนาวไงก็เลยใส่ถุงถุงถุงน่องขนสัตว์มามันก็เลยเนี่ย
อืม โอเคพี่น้องคอยขอตัวเนี่ยไปนอนกันได้เพียงนี้มันดึกเราเจอกันมื้อเช้าจ้าสวัสดีครับผมสวัสดีจ้า